ค่ะ ก็ชื่อชีสค่ะ เชียร์วิชชีสค่ะ
ปกติเคยเข้ามาดูฟุตบอลไทยในสนามไหม
ครั้งนี้รอบที่สามแล้วค่ะ
ที่สาม
ใช่เพิ่งเคยมาดูบอลไทยก็คือปีนี้เลยค่ะ
บรรยากาศครั้งแรกเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็มาทุกครั้งก็ฝนตกทุกครั้งเลยค่ะ แดดร้อนมาก ไม่น่ารอดอ่ะหนูว่าน่าจะตกค่ะ
เรียกเรียกว่าเป็นคนน้ำฝน
อ่า ประมาณนะคะวันนี้จะมาล้างอาถรรพ์คิดว่าจะไม่ตก
คิดว่าจะไม่ตก พูดถึงบรรยากาศให้พี่นิดนึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ค่ะ
รอบสองนัดสุดท้าย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศแฟนบอลบูธกิจกรรมต่างๆ
ก็ถือว่าคนเยอะมากค่ะ บรรยากาศคึกคืน คนมาเชียร์บอลไทยเยอะมากขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็ดีมาช่วยกันเชียร์
จากแมตช์ที่เราเคยมาแมตช์แรกกับแมตช์นี้คิดว่ามีส่วนไหนต่างกันไหม
ค่ะ อืมแมตช์นี้น่าจะเป็นแมตช์ที่สำคัญมาก เพราะว่าถือว่าเป็นนัดตัดสินชะตาของเราว่าจะเข้ารอบไหม ก็ต้องเชียร์ทั้งเราแล้วก็เกาหลีด้วยวันนี้
แฟนบอลก็คึกคักเลย
<laughs> ค่ะคือคักเต็มที่ค่ะ
คิดว่าคู่เกาหลีเป็นไงคู่เกาหลีเจอจีน
เกาหลีชนะอยู่แล้วค่ะ ยังไงเราก็ต้องเข้ารอบค่ะวันนี้
จะชนะสักเท่าไหร่
หมายถึงเราใช่ไหมคะ สักสามหนึ่งสี่หนึ่งไม่น่ายากค่ะวันนี้
ปกติอยู่แถวไหนครับ
อยู่นนทบุรีค่ะ นนทบุรี
นนทบุรีการเดินทางจากนนทบุรีมาสนามเป็นยังไงบ้างรถติดไหม
ค่ะ ก็ถ้าจากนู้นมาไม่ติดค่ะ มาติดตรงทางเข้าที่จอดรถอะค่ะ <laughs> รถเยอะมาก ใช่ค่ะ
เพิ่งมาถึงสักพักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บัตรได้มายังไงก่อน
ก็มีพี่ที่มาดูด้วยกันตลอดจองให้ค่ะ พี่ต้น
ก็คือมีทีมที่จองอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆกันจองให้ก่อนอยู่แล้ว
เดอะแก๊งที่มาดูด้วยกันตลอด
ก็ถือว่าจองบัตรไว้ล่วงหน้าตั้งใจมาดูแมตช์นี้อยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าพูดถึงถ้าได้พูดกับนักฟุตบอลทีมชาติไทยก่อนที่จะเตะเลยอยากพูดอะไรกับเขาบ้างครับใครก็ได้
ก็วันนี้ก็เต็มที่นะคะ แพ้ชนะไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าชนะได้ก็ดีมากค่ะ สู้ๆค่ะ
เปิดวาร์ปให้พี่นิดนึง
ค่ะ ก็ฝากเป็นเพจละกันค่ะ เชียร์วิชชีนะคะ หรือว่า ไอ จี daily underscore cheesy ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
งั้นวันนี้เชียร์บอลให้สนุกครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่